ทีนี้สลับไปดูค่ะเพจโบราณนานมามีการเปิดหมายกำหนดการพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงออกมานะคะรายละเอียดทางเพจโบราณนานมามีการโพสต์ข้อความไว้แบบนี้ค่ะ ในหลวงถวายพระเศวตฉัตรเก้าชั้นกางกั้นถวายพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหมายกำหนดการพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งพิมานรัตยาในพระบรมมหาราชวังถวายน้ำสงฆ์พระบรมศพเสร็จแล้วเจ้าพนักงานเชิญพระบรมศพลงสู่พระหีบทหารเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เชิญไปประดิษฐานหลังพระแท่นสุวรรณเบญจดลประกอบพระโกศทองใหญ่ภายใต้พระเศวตฉัตรเก้าชั้นแวดล้อมด้วยเครื่องสูงหักทองขวางมีชุมสายฉัตรห้าชั้นบังแทรกต้นไม้ทองเงินณมุกตะวันตกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เสร็จแล้วทรงวางพวงมาลาทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะกราบถวายพระบรมศพ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูป ประจำพระชนมวารและทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์เก้าสิบสามรูปสดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนที่พระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมด้านตะวันออกและตะวันตกเสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีสวดพระอภิธรรมประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับประทานฉันเช้าวันละแปดรูปฉันเพลวันละแปดรูปและประโคมย่ำยามกำหนดหนึ่งร้อยวันค่ะ
ขณะที่นายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรก็กล่าวว่ากรมศิลปากรเป็นหน่วยงานหลักในเรื่องของการออกแบบและการก่อสร้างพระเมรุมาตรและอาคารประกอบซึ่งได้มีการเตรียมความพร้อมผู้ปฏิบัติงานในการถวายความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างสมพระเกียรติเน้นความงดงามสง่างามเป็นไปตามโบราณราชประเพณีนอกจากนี้ยังจัดเตรียมการดำเนินงานบูรณะราชรถราชยานเพื่อใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพงานหนังสือจดหมายเหตุซึ่งจะดำเนินการจดบันทึกเหตุการณ์ตั้งแต่มีประกาศจากสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตซึ่งเป็นการรวมพลังและหัวใจของข้าราชการเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรทุกฝ่ายมาร่วมกันทำงานอย่างสุดความสามารถและให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างดีที่สุดทางนี้ต้องเป็นไปตามข้อสั่งการจากรัฐบาล กรมศิลปากรมีบุคลากรที่เคยถวายงานพระเมรุมาตรมาหลายยุคสมัย ซึ่งแม้ว่าเกษียณอายุราชการไปแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาของกรมศิลปากร จะทำงานร่วมกับบุคลากรของสำนักช่างสิบหมู่ สำนักสถาปัตยกรรม สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ และสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ จึงมั่นใจว่าการดำเนินงานจะเป็นไปตามโบราณราชประเพณี และอนุรักษ์ของกรมศิลปกรรมเอาไว้อย่างดีที่สุด อย่างไรก็ตามจะมีการประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องของกรมศิลปากรในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ